อันนี้เรียกหมู่บ้านอะไรนะครับ
ไฟฮุง
ฮะ
ไฟ
ไฟฮุง หมู่บ้านไฟฮุงนะครับ ลักษณะของหมู่บ้านนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบทำ ทำด้วยดินแหละ ทำด้วยดินผสม มีทรายนะครับ มีทรายมีฟางอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ทำเป็นสี่เหลี่ยมมาก่อ แล้วข้างบน ข้างบนเขาเป็นไม้ครับ ข้างบนเขาเป็นไม้แล้วก็มีกระเบื้องดินขอนะครับ โอ้ไม่สูงค่า <laughs> มาพอบ้านเจ้า บ้านงาม บ้านงาม บ้านงามนี่เขาเข้าใจก่อน
อันนี้ภาษาเหนือ
บ้านงามขนาดเลย
หลานย้ายอันธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์สสอบธรรมศาสตร์ ยายอย่ามาอู้กำเมืองนะ <laughs> เอ้า สรุปตรงนี้เขาอู้กำเมืองเหรอ
อันนี้ภาษาเหนือ
ภาษาเหนือเลยไตเหนือไตเหนือ
เอ่อเอ่อไทยเหนือ เหนือ
อ๋อเหมือนเหมือนกำเมืองไทยเลย อืม ครับ อืม ครับ